สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมช่างPackวันนี้พามาดูงานแบบหินหินยากๆครับผม รถบรรทุกอ้อยล้อหลุดครับ มาพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ
เส้นนอก
ดู นี่จานเบรกนู่นล้อครับ ไอคนขับไปเอามาจากในป่าอ้อยไกลๆนู่น <laughs> มาดูครับดูอาการดูอาการมา นี่เป็นไงล่ะ สภาพ อ้าวงานก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายครับ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และประสบการณ์ของช่าง อันตรายนะครับ งานแบบนี้ พี่น้องช่างควรระวังเลยครับ ก่อนขึ้นแม่แรงทุกครั้ง อย่าลืมลองล้อนะ อันตรายนะครับ อย่าประมาทนะครับ การทำงานพลาดได้นะครับ เก่งแค่ไหนก็พลาดได้ขอบอก ช่างPackขออนุญาตทำใจแป๊บหนึ่งครับ ก่อนขึ้นแม่แรง ขอบูชาครูบาอาจารย์ก่อน <laughs> อ้าวพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ ปีนี้ว่าได้พันกวนป่ะครับ
อันไหน
พันพอจะตรวจจอดโรงงานลูกพี่ห้างอีกแล้ว
ดีใจหลาย เห็นยายอ้วน
ถ่ายคลิปอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ถ่ายอยู่ครับ เอาไปตัดต่อเอาปลา โอ้ เพราะว่าคันเฮาปล่อยไปเลยมันโดนครับ คนเบิ่งเขาก็ขี้คร้านเบิ่งทีนะ เฮาย่อลงให้มันเหลือจัก 3 นาที เอาแต่ของสำคัญสำคัญ
เฮ็ดไปนำ บรรยายไปนำ
ผมคร้านเว้า
บ่ได้ยินเสียงเว้า คือบ่พากย์กันดอก
เออ เอาพากย์จักหน่อยเด้
เออ ตัดต่อเอาอย่างนั้น
อ้าว ประกอบดุมเสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนน็อตใหม่แปดตัว ทีนี้จะใส่จานเบรกแล้ว
อันซุ่มก้มดำนาบ่ได้เนี่ย
เออ คักแท้ว่าติ
คักแท้
กำลังหัวละขั้น ตั้งใจ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวช่างPackจะอัปเดตให้ได้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ See you ครับ